คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับสวัสดีนะฮะ เช้าของการเดินทางวันที่ 328 นะฮะ ตอนนี้มันก็กำลังจะเข้าไปที่ Education Center นะครับ ที่มาสอบถามตั๋วรถเมื่อวานนะ แต่ว่าพอดีวันนี้อากาศมันเย็นมากนะ <laughs> ก็เลยตื่นสายนะครับขี้เกียจลุกด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ 10 โมงเช้าแล้วนะ รถเราออก ตอนเที่ยงนะครับ เขาบอกว่ารถจะมาตอนเที่ยงดังนั้น 2 ชั่วโมงกับระยะทางไปกลับประมาณ 15 กิโลเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะปั่นจักรยานไปถึงหรือเปล่านะ คือเดี๋ยวลองสอบถามเจ้าหน้าที่เขาดูก่อนนะว่าเราสามารถปั่นไปที่เจดีย์กลางน้ำได้ทันเวลากับที่รถจะมาหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่ถ้าทันก็จะได้เก็บได้อีกสักหน่อยนึง โอเคฮะ Good morning. How about you think I still have time to cycling from here to Pagoda and come back at 12?
Yeah.
I still have time, right? Maybe go and come back 2 hours.
You choose Buddha.
Yeah, but I booked the bus on 12 to Qatar.
Oh yeah. 2 minutes.
But yeah, okay. Okay, thank you. โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้จักรยานแล้วนะฮะ เตรียมตัวนะครับ ปั่นไปหาเจดีย์กลางน้ำ What is the name of pagoda? Sumen อ๋อชูเวเมนชูนะฮะ ชูเวเมนชูพาโกด้านะ <laughs> สำเนียงเราไม่ค่อยจะได้นะ มันต้องชูเวเมนชูโอเคฮะ นุ่งผ้าถุงแล้วก็ลุยปั่น จักรยานกันนะ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะสำหรับชีวิตบอลที่จะแบบใส่สโลงปั่นจักรยานนะ จะได้เรื่องยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าระยะทางไปกลับ 15 กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะ แล้วเรามีเวลาอีก2 ชั่วโมงกับ15 นาที โอเคฮะ ลุย <laughs> มันจะไหวไหมเนี่ยไอ้บอล <laughs> โอเค น่าจะได้อยู่ ลุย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  โอเค วู้ โอเคฮะ ถึงแล้วนะ โอ้ เมื่อย ใช้เวลาปั่นชั่วโมงหนึ่ง โอเคฮะ How much for the boat to the temple? How much the boat to the temple? Okay. โอเคฮะ คือ มาถึงแล้วไม่ไปก็ไม่ได้นะ เอาซะหน่อยดีกว่า ค่าเรือไม่แพงนะ 21 บาทนะ ไปกลับก็42 บาทนะครับ คนเดียวเขาก็ไป โอเคฮะ เอาซะหน่อย รีบไปรีบมา น่าจะยังพอได้อยู่ แหวะนี่
Thought you'd be the one for me. Won't you tell me how you feel? I shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see me try. As I turn away and cry, you run up to me and take my hand. I wish you were the one who made me whole. And I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way. Once again I'm on the run, far away from all the fun. It seems I'm bound to be away from you. I never meant to drive you off this way, and I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way.
2000 ฮะ I just okay tip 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 Love it, love it. Thank you. โอ้ย ถูกมากเลยนะฮะ ไปกลับนี่คือแค่1,000เดียวเองนะ ตอนแรกนึกว่าไป1,000กลับ1,000นะฮะ คือแค่1,000เดียวเองก็เลยให้ทิปเข้าไป500 <laughs> เพราะว่าคือถ้าให้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันเป็นส่วนกลางนะ ก็ดังนั้นไปให้ทิปเขาไป500 <laughs> โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรายัง น่าจะพอมีเวลาแหละตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะ ตอนนี้ 11โมงแล้ว เดี๋ยวเรารีบปั่นกลับไปดีกว่านะน่ายังพอทันอยู่ โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ center Yeah, the key. ครับตอนนี้ก็ 11:40 นะ แล้วก็ มาถึง ทันเวลา โอ้ย แต่ว่าเมื่อยมากนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนั่งพัก รอรถมารับตอนเที่ยงนะครับ ถ้ารถไม่เลทนะ โอเคครับ
Coming out to see me try. As I turn away and cry, you run up to me and take my hand. I wish you were the one who made me whole. And I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way. Once again I'm on the run, far away from all the fun. It seems I'm bound to be away from you. I never meant to drive you off this way, and I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way.
โอเคอะทำไปทำมานะ ตั๋วนะฮะที่ระบุไว้รถจะออก บ่ายโมงครึ่งนะฮะเชี่ยแล้วแม่งบอกกูเที่ยง นะไอเราก็ปั่นแบบเกือบตายนะโอ้ข้าวเคิลกะว่าไม่ได้กินเลยนะแล้วก็แบบมารีบมานะตรงไอศูนย์นั้นมันนะแล้วก็จ่ายตังค์ซื้อตั๋วนะที่ไหนได้นะก็บอกบ่ายโมงครึ่งนะโอ้โห นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยก็เลย มาสั่ง ก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาขึ้นรถอีกจุดหนึ่งนะก็คือจุดที่อยู่ใกล้ๆที่พักเรานี่แหละแล้วก็เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนะก็เอาเป็นว่า บ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวรอดูนะว่าก๋วยเตี๋ยวของพม่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ ครับก็ มาแล้วนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวพม่านะ อันนี้จะเป็นมื้อแรกนะที่เรากินก๋วยเตี๋ยวของพม่านะครับ เยอะมากอ่ะ อันนี้ก็คือ50ไม่ใช่50 21 บาทนะ ก็คือ 1,000 จัดนะครับ 1,000 นะ มีรสชาติ แต่ว่าจืดไปหน่อยนึงเพราะว่าเราไม่ได้ปรุง เส้นก็จะแบนๆเหนียวๆนุ่มๆนะครับ แล้วก็จะมีไข่ แล้วก็ผักเพียบเลย น้ำซุปก็ร้อน ก็โอเคฮะ รสชาติใช้ได้ หิวนะ เรา ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย เส้นมันจะหนืดๆดีนะครับ เหมือนพวก อารมณ์ประมาณ ยังไงเดี๋ยว เส้นแก้วเหรอ หรือว่าเส้นอะไรสักอย่างบอกไม่ถูกนะครับ แต่ว่ามันถูกดีไง 21 บาทเองครับ ถ้วยเบลเลอร์เลย โอเคฮะ ตอนนี้ก็บ่าย 2นะครับ ไปขี้มา <laughs> คือแบบ รถรอตั้งนานมันเสือกไม่มานะ พอไปห้องน้ำปุ๊บอะ <laughs> คือคนที่บ้านก็มาเคาะประตูเรียกเลยบอกเฮ้ยรถมาแล้วรถมาแล้ว <laughs> โอเคฮะเกือบตกรถเลยคือมันบอกบ่ายโมงครึ่งนะนี่มาบ่าย 2เลยนะ <laughs> โอเคฮะน่าจะท้องเสียนะ คงจะเป็นอาหารเย็นเมื่อวานนะกินเยอะจัดนะวันนี้4 รอบแล้ว <laughs> โอเคฮะไปกันต่อนะ โอเค Yeah, thank you.
โอเคฮะตอนนี้ เวลา 6:15 นะฮะบอลก็มาถึงเมือง นาบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งเรื่องมันยาวนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอหาแท็กซี่ไปสถานีรถไฟก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเคฮะ เอาหนักเอาไปวางก่อน โอ้แถวนี้แบบไม่แทบไม่มีบ้านคนเลยอะ แท็กซี่อะ โอเคเดี๋ยวว่ากัน โอเคฮะก็เอากระเป๋าขึ้นหลังแล้วมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าก็คือว่าเรื่องของเรื่องนะตอนนี้ฮะบอลมาอยู่ที่เมืองนาบานะซึ่งเป็นเมืองที่เราซื้อตั๋วรถบัสมาลงตรงนี้นะฮะซึ่งเดิมทีเนี่ยฮะที่คิดไว้นะครับจากนาบาเนี่ยบอลจะต้องต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะไปยังเมืองกะตะนะกะตะอะไรนี่แหละฮะน่าจะประมาณสัก20 โล 25 โลนะต้องต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าไปนะเพื่อที่จะไปค่ำที่นั่นหาโรงแรมนอนที่นั่นแล้วก็ตี 5นะตื่นขึ้นมาล่องแม่น้ำเอาอิราวดีพรุ่งนี้ก็คือทั้งวันเลยนะฮะในการล่องแม่น้ำอิราวดี 15 ชั่วโมงไปยังเมืองมันดาเลนะซึ่งเมื่อลองเข้าไปดูในรายละเอียดค่าใช้จ่ายมันเยอะมากนะเกือบ 1,000 บาทสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะเสียเวลาไปเปล่าๆทำไม 1 วันนะในเมื่อที่เมืองบานาแห่งนี้นะครับมันก็มีสถานีรถไฟที่สามารถไปยังมันดาเลได้เลยนะเราก็เลยคิดไปคิดมาเฮ้ยกูไม่นั่งแล้ว <laughs> ไม่นั่งเรือแล้วนะฮะไม่ล่องเรือแล้วนะพรุ่งนี้เดี๋ยวมันหมดเวลาไปวันหนึ่งก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับตอนนี้ 6:15 เรามาอยู่ที่ เมืองบานานะครับเดี๋ยวเราหามอเตอร์ไซค์รับจ้างไปที่สถานีรถไฟแล้วไปเช็คตั๋วกันดูเท่าที่เข้าใจไม่ผิดนะครับมันจะมีตั๋วรอบ 2 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวเราซื้อตั๋วรอบนั้นแล้วเรานอนบนรถไฟเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปเช้าที่มันดาเลเราจะได้มีเวลา 1 วันเต็มๆในการเก็บแหล่งท่องเที่ยวในมันดาเลเพิ่มอีกนะเพราะว่ามันมีแหล่งท่องเที่ยวอีก2-3 ที่ที่บอลอยากจะไปและสามารถไปได้แต่ว่าเดิมทีวันเราไม่พอซึ่งในเมื่อตอนนี้เราตัดแม่น้ำอิราวดีออกนะฮะเราจะได้วันกลับมาเพียงพอนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องหามอเตอร์ไซค์รับจ้างที่นี่ก่อนนะฮะเพื่อที่จะจ้างเขาไปส่งที่สถานีรถไฟนะ ได้ความว่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับโอเคฮะ โอเคโอเค thank you
Thank you.
Wait here นะ wait เตซุบ้านะบ๊ายบาย โอเคฮะคือคุณป้าแกโทรหาคนที่เป็นคนขับรถมอไซค์คันนั้นก็ญาติแกนั่นแหละโทรไม่ติดนะ ไม่อยู่นะแกก็เลยไม่อยากให้เรารอนานนะแกก็เลยให้เราขับมาเลย <laughs> แล้วก็บอกทางมาจริงๆไม่ไกลนะให้ไป1,000ก็ได้นะแต่ว่าแกเรียก 2,000 นะเราก็ไม่อยากต่อนะ 2,000 ก็ 2,000 นะโอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟนาบาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะมีตั๋วไปมันดาเลรอบกี่โมง ticket เนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวมารายงานก่อนขอคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อน I want to buy the ticket.
5495 5495 80 5495 80 ဟော Coach number 3, seat number 45.
Okay. What time? What time?
What time? 7 7 7:25 25
7:75. Oh, 7:45 เนี่ยโอเค
7:45, yeah.
And what time arrive Mandalay?
ဟိုသူ့ကိုတိကျတော့သူပြောမှရတယ်
8 นะ
အဲတော့ရှိတယ်
โอเคว่ะ โอเคฮะก็ เรียบร้อยนะ ตอนนี้6:30นะครับเขาบอกว่ารถไฟเนี่ยจะมาประมาณ 1 ทุ่ม 40นะฮะ แล้วก็จะถึงประมาณตี 5นะครับ ก็โอเคฮะเอาเป็นว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราหาข้าวกินรองท้องก่อนแล้วกันนะครับ สถานีนี้ก็เป็นสถานีเล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ เป็นสถานีบังเอิญที่เราเพิ่งมาโดยไม่ได้ตั้งใจมาก่อน เพิ่งคิดได้เมื่อประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่แล้วนี่เอง <laughs> โอเคฮะหาข้าวกินก่อนแล้วกัน
ဒါဝတ်သားဒါမဲသားဒါကြက်သားဗမာကြက်စီပီကြက်မရဘူးဒီမှာလာလေ
โอเคฮะอาหารมาแล้วนะครับ ก็ สั่งเป็นอันนี้นะ สั่งอย่างเดียวนะ อันนี้จะคล้ายๆกับพะแนงไก่บ้านเราอะนะครับ ไม่ใช่พะแนงสีมัสมั่นนะฮะ แล้วก็สองอย่างนี้ฟรีนะครับ แต่ว่าจริงๆอยากกินอย่างอื่นนะ ไม่อยากกินพวกเครื่องเทศอะไร เพราะว่าตอนนี้กำลังท้องเสียอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีตัวเลือกอะไรมากนักนะครับ ก็เลยจะไม่กินก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวกลัวจะแบบหิวไม่มีแรงนะครับ วันนี้ถ่ายท้องไป4 หนแล้ว
ညနေ4:45အချိန်နဲ့နေ့စဉ်စတင်အားပေးလို့ရပါတယ်ရှင်။
สองอย่างนี้ไม่ได้สั่งแต่เขาก็ยกมาให้นะครับ แต่เราว่าไม่กินดีกว่ากินเยอะมันอันตรายช่วงนี้ <laughs> โดนไป 2,000นะ ถือว่าแพงนะครับ จริงๆก็อย่างเดียวก็ที่เคยกินก็พันไม่เกิน 1,500นะ นี่ไงอ่ะ มาอีกอย่างนึงเป็น4แล้ว โดนไป 2,000นะ <laughs> แต่เราจะกินแค่อย่างเดียวนะ อย่างอื่นเราไม่กินนะ ก็โอเคครับ 2,000คิดเป็นเงินไทยก็42 บาท กับข้าวเต็มโต๊ะเลยอ่ะ นี่คือว่าแล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือดีมากเลยนะ เจ้าหน้าที่คนที่เราซื้อตั๋วนะ ไม่รู้เขามาตั้งใจมาดักเราตรงนี้หรือเปล่า โอเคฮะ ตู้ของเราเนี่ยฮะ ordinary class นะครับ อันนี้เป็นขบวนใหม่นะ ดูจากตู้ดูจากอะไรไม่น่าค่าตั๋วถึงแพงนะ 5,000 กว่า โอเคฮะ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็นอนกันดีกว่า <laughs> ดูแล้วคนไม่ค่อยเยอะนะ น่าจะมีที่ให้นอนนะครับ น่าจะปูนอนได้อยู่ โอเค บ๊ายบาย โอเค seat 45 นะครับ นี่ดูเหมือนสอเขาตามมาดูแลเราด้วย 45 เนี่ย
ခုနပြောသေးပြီလား40ခုနလား
โอเคฮะเจอแล้ว
ဟိုတော့ ခဏစီးသွားပြီးရင်ဒီဘက်လွတ်တဲ့နေရာလာအိတ်လိုက်တော့ရတယ်တော့ဒီမှာအိတ်ပေးပါလေ
โอ้ยคนเยอะนะ นอนลำบากแน่เลยโอเค
45 yes.
โอเคฮะ อ่ะเดี๋ยวว่ากันคนเยอะ ไม่รู้จะนอนได้หรือเปล่าคืนนี้ โอเคฮะขึ้นมาก็คนเยอะนะ แน่นมากนะฮะไม่รู้คืนนี้เราจะได้นอนหรือเปล่านะแต่โอเคฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวดึกๆค่ำๆเราค่อยไปหาที่ลงเอาแล้วกันนะ ค่อยว่ากันนะครับโอเค ดังนั้นก็ประมาณแค่นี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะถึงมันดาเลย์ตี 5นะ แต่ว่าเท่าที่เช็คแผนการเดินทางแล้วเนี่ย ความลำบากลำบนเรายังไม่สิ้นสุดนะ พรุ่งนี้เช้าเรายังต้องเดินทางไปต่อกับอีกเมืองนึง แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ถึงมันดาเลย์ก่อนแล้วกันแล้วค่อยอัปเดตนะสำหรับวันนี้ก็ good night นะฮะ ราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้ามืดนะฮะ บ๊ายบายฮะ